สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบ้านแม่ทินนะคะ มาหาแม่ทินไม่รู้ว่าแม่ทินอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ มีธุระสำคัญนะคะ จะคุยกับแม่ทินเนาะแม่ทิน แม่ทิน แม่ทินอยู่เฮิรนอยู่บ่อ้าวอยู่บ้านอยู่สิเลอคนนะคือได้ยินแต่เสียง
เขาไปหาแซ่บหน้าเฮ้ย
ไปแซมหน้า
ไปโลกเอาก้าเขา
อ๋อ ไปโลกอากาเขาแล้วไปแซมบ่
อืมต้มร้านเพราะเราไปหาเพิ่นไม่เอาไปจักเถอะ
แล้วก็ค่อยๆว่าเขาเท่ากายไปและไม่เห็นเท่าจักเถอะ
ต้มเราไปอันโลกเอาก้าเขา
โลกาเพอ
ก้าเขาในวิทย์
ฮะ
ในจือ
อ๋อ อันนั้น
ไปแซ่บหน้า
เออ ติบข้าวเจ้าน่ะ คุณแม่เพชรสมรถามเอามาเบิ่งหนู
เข้าเลย
หน้าอันงามๆนั่นล่ะ
อันนี้บ่
เออ น่ะ อันนั้นล่ะ
มันปองปองนี่บ่
เพิ่นเห็นมื้อนั้นน่ะ มือกันมาซื้อบ้านอ่ะนะ มือค่อยมาซื้อบ้านแหละ เพิ่นเห็น เพิ่นละว่าว่า ถามแม่ถิ่นดู ติบข้าวงามๆนี่น่ะซื้อมาแต่ซิเลอ
ได้อยู่มองซื้อมาน่ะเขาแพ้
เอ้า นี่งามแท้เออ คุณแม่เพชรสมรเพิ่นจะได้
อืม
ซิเลอ
ลูกชายค่อยออกมา
คนละข้องเจ้าอยู่ข้องเจ้ากายเอาไปก็มีเห็นกายประจักเธอลัดทางก็มีเห็นจักเธอแหละมื้อนี้ก็เลยเฮามา มาถามติบเขาว่าหน่วยเท่าเลอเพิ่นเยอะเพิ่นจะซื้อนะซื้อแล้วละส่งไปเฮอคุณแม่เพชรสมรเพิ่นจะได้
ลูกชายค่อยออกมา
ติบข้าวงาม
ถ้ามันแพงได้อันละสามร้อยกูได้แต่นี่นะ
บ่
ตัวตัวปองปองนี่กัน
อ้าวได้หลายหน่วยเถอะเนาะ
เออ
ป้างามแท้นี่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 โอ้ย
ของลูกชายมันจะได้กะ
สั่งมาบ่เฮ้ย
เออสร้างพวกเขามาเฮ้ออันนี้นะยังไม่ได้ใช้สุ่มนี่นะยังค่อยใช้แล้ว
อ๋อ อันนี้นะเท่าไหร่นี่นะอันนี้นะเท่าไหร่นี่
สุ่มสามร้อย
อ๋อสามสามศูนย์ศูนย์เนาะงามตัวนี้เออ
อืม ตัวนี้ค่อยใช้แล้วตัวสุ่มนี่นะยังไม่ได้ใช้อันนี้เจ้าจัก
เออ เอออันนี้อันนี้นะเท่าไหร่อันนี้นะ
อันนี้เจ้าจักเขารู้ไม่ถามมึงมึงเลย
แล้วเขามาเอาเงินค่าเลข
เอ้า
เอาเฮ้ยเรา
เออ ยังมีสายอ๋อ
มัน
คือลูกชายเจ้าเอามาขายเนาะ
ก็เป็นแบบนี้ เออฮะมันค่อยว่ามันหลายแล้วค่อยละขายเฮ้อแหละ
เออ เออ
ยังไม่ทันเอามาอี
เออเออเออ
มันก็ปิดแน่นเนาะถ้ามันเป็นสีฮะมันถ้าเอาเสื้อเข้ามันไม่ได้เป็นสีได้เฮ้ย
เออ เออ บอกมันมีออกบ่สีนะ
อืมนี่ออกได้
บ่
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ชุดเนี้ย
เออ อันนี้ก็งาม
ถ้ามันแพง
เออแห้งก็
สามร้อยบาท
เข้าได้สะแห้งอยู่บ่เข้าน่ะ
เขาก็มีดอกแหงก็ดอได้เฮ้ย
เปิ่งเฮ้ยเปิดเบิ่งเนาะ
ถ้ามันเป็นสองชั้นได้
บ่
อืม
เออ มันได้มันได้สันหนาอยู่เนาะ
อันนี้นี่เขาเขาเขานี่อืมมันเป็นสองชั้น
เออแม่น
ไม่แม้นเขาสารชั้นเดียว
คันแม่นเอาเอาผ้าขาวห่ออีแห้งอันนั้นเนาะ มันแห้งมีแห้งเนาะ ข้างนอกมันห่างอยู่แต่ว่าข้างในมัน
ข้างนอกมันนะห้างเขาเอาไม้ไหลไม้เอ็ดน้อยๆแล้วก็เขาก็เอ็ดสองชั้นนี่เขาก็ซื้อก็
เออ เออ มีแห้งเนาะ
อืมมันก็ธรรมดาคือตึบเข้าเฮาเหรอ
เออเออ เออเขาจะถามเจ้าอะ ข้าวได้หลายอยู่บ่
มี
ข้าวกิน
มีหลายเขากินนะ
คอยจะมาขอซื้อข้าวน้ำเจ้า
เพราะว่าค่อยขายเบิดแล้วปีนี้นะ
ฮะ
นี่เขากินสองหื่นเดี๋ยวนี้เขามา
เบิดแหละ
เออเพิ่นในร้านในร้านบอกแพ้มาขายแห้งมาขายทึก
บ่ อืม
สองห้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อค่อยก็ว่าเรามาถามเบิ่งข้าวน้ำเจ้านะแล้วเจ้าขายหมดแล้วเนาะ
อืมถ้าว่ากระบุญมาเอาหมดเก้าพัน
เออเพราะว่าเออเพราะว่าค่อยก็มาแล้วข้าวกินหมดและ
มีพ่อบ่
เออข้าวปีนี้มีพ่อกินนะนะและ ข้าวกินหมดได้ซื้อไปตั้งแต่เดือนนี้จนฮอดข้าวใหม่พุ่นละ
อืม
สามเดือนเนาะ
แม่เออไม่เหลือ
อืม นั่นล่ะ และ หมดแล้วเนาะ
อืม
อืม
ไม่ขายหมดแล้วปีนี้นะเพราะว่าค่อยขายแต่หัวปีนะเขามาเอาแล้ว
เออ
ค่อยเอาหุ่นเราลงเราเนี่ยมันเลยเขาได้ผู้มาซื้อและเหมาเลย
เพราะว่าจังหน่อยก็อัน
อย่างน้อยก็หอดเขาอืมเขาก็ปีนี้ก็ว่าเอาแล้วมันมันมีอ้อแถวน้ำนะก็เลยได้เอาอัน
ได้ฮอดข้าวใหม่เนาะ แม่ของข้อยก็แซมคือเดียวแล้วมันมีออกแถวน้ำ
ค่อยก็เลยได้ไปหากามาแซม
แม่น
ถ้าเอาแถวเฮ้านะก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันนี้มันไปลุกเอาเลยนะ
มันหย่อนเอานะมันยะเนาะคือเฮาลกเห็นไหมนั่นน่ะเฮาว่านไว้เห็นไหมนั่นน่ะเฮาว่านไว้แหละ มันมองเริ่มมันอันมีอ้อมีพอมันห่างเฮาก็ลกเอาไปแซมดีกว่าเฮาไปหาย้อน
มื้อนี้นะเขาเฮอไปลุกเอาเลยนะเขาก็พอ
โอ้อ่ะฟ้าไปซะเฮ้ยไป ซื้อด้ามเสียมนะคะสองอัน เพราะว่ามันสวยเนาะ เขาทำไม้อย่างดีนะ เขาทำไม้อย่างดีมันสวยก็เลยซื้อ นะคะได้แล้วนะคะ สี่กระสอบนะคะเดี๋ยวเอาไปลงสีเลย เดี๋ยวให้ลงสีเขามาเอา เขาบอกว่าเขาจะขายอีกอยู่สี่กระสอบเดี๋ยว เก็บเงินแล้วก็มาซื้ออีกเนาะ สี่กระสอบมันได้แปดกระสอบก็น่าจะได้สองเดือน เดือนละสี่กระสอบ เพราะว่าครอบครัวใหญ่เนาะ เดือนละสี่กระสอบก็อีกสี่กระสอบก็ แปดกระสอบก็สองเดือนก็อีกสี่กระสอบอีกก็ถึงข้าวใหม่ เห็นดอกไม้เห็นดอกกุหลาบแล้วคิดถึง อ่านดอกไม้ที่จำปาดงเนาะดอกกุหลาบนะคะ โอ้แต่ว่าแถวนี้เขาก็ปลูกดอกกุหลาบสวยมากเลยนะคะ คิดถึงดอกกุหลาบที่จำปาดงนะคะป่านนี้ก็คงจะบานสะพรั่งเนาะ เห็นเขาปลูกไว้แถวหน้าบ้านนะคะ งามงาม โอ้ผีเสื้อเยอะเนาะแถวบ้าน แถวบ้านเราผีเสื้อเยอะนะนี่มีหลากสีด้วย โอ้ ดอกบานชื่น ขับรถผ่านมาเจอเจ้าตัวนี้นะคะ แม่ดาก็พยายามหลบหลีกมันเนาะ ไปซะแล้วนะสุก
ก็โลโลแล้วเนาะคะ
ๆยายกินข้าวแล้วบ่ยาย
กินแล้วไรเฮ้ย
กินข้าวกับเพอ
จักลืมละ
เออแล้วมื้อนี้เห็นวางๆเขายังมาตัดผมเพอเด้อ
<coughs> วางสิก้อนนะนา
เออวางๆเขายังมาตัดผมเพอ
มันยังสั่นอยู่อัน
มันมีสั้นแล้วตัดได้แล้วเนี่ย
กินกับโพวาค้อนเบาหนู
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มาค้อน เออเออเออโอ้โหกินกับไข่ต้มเออ
อ๋อกินข้าวกับไข่ต้ม
อืม
เอานึ่งผักมาให้ยายอยู่เมื่อเช้านี้แต่ยายกินข้าวอิ่มแล้วเอานึ่งหน่อข่าแล้วก็นึ่งผักมะลุม ยาย
กินด้วยนุ่งกันกะ
เออคนแก่ก็กินข้าวก็ก็แก๊กๆแล้วเนาะไม่มีฟันเคี้ยว
อืม นะเขาจะไปหาสางยา
ย่าไปหาทางย่า
ผักหวาน
ย่างกระท่อมละล้มแล้วจะไปหาทางย่าเองนั่นเลย
ผักหวานดีนั่นแล้ว
นี่ละคนขยันนะคะ แก่ยิ่งแก่ยิ่งขยันไปไม่ได้ก็อยากทำ ฝากชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะเดี๋ยวจะมา ตัดผมให้คุณยายแต่ว่าแสงแดดมีแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ซักผ้าเนาะ
แล้วยังตาหลายมือเลย ถูมาแล้ว
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีคร
ว่าลูกตั้งัเต่าอยู่กำลังงาม
บ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
อันนี้นะ
เร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ววันนี้แดดออกแล้วนะคะ แม่ดาซักผ้ายังไม่ได้ตากเสื้อผ้าเลยเพราะว่ามันฝนตกทุกวันเนาะ
แกะกันจ้า
วันนี้มีแดดท้องฟ้าสว่างจ้า อู้ลำไยดกมากเลยนะคะ
ว่าได้ยะไปเอามันเอาไม่ได้
ลำไยดกดก ปีนี้ผลไม้ดกมากเลย ฝนดีนะถ้าปีนี้ฝนดีก็ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็
เอาไม่ได้ได้น้อย
ก็คงจะพอกินนะคะก็คงจะพอกิน เพราะแต่ละปีก็ข้าวก็ได้พอกินมาทุกปีมีปี ที่ผ่านมานี่แหละค่ะได้ข้าวน้อยนะคะ มีปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะที่ได้ข้าวน้อยนะคะ ข้าวหมดเพราะว่า ลูกหลานก็เยอะเนาะ ละมุดที่แม่ดาปลูกไว้นะคะนี่อุ้ยดกมากเลยนะนี่ แม่ดาปลูกทิ้งไว้ดกมากเลย กำลังติดดอก
ไปเถอะค่ะได้โตแล้ว
ซื้อมาจากตลาดนัด ซื้อมาปลูกอันนี้ปลูกง่ายนะต้นละมุดนะปลูกง่ายง่าย ปลูกยังไงก็ได้กินค่ะเพียงแต่เราดูแลลำต้นของมัน ไม่ให้มันมีหนอน